สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างพลังบวก สร้างพลังใจก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะดีหรือร้ายมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Hierophant Queen of Cups นะคะ Lover อ่าเป็นไพ่หนูมุสิกะ King of Wands Moon นะคะ Magician Page of Pentacles สามถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายสองดาบนะคะ โดยภาพรวมนะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆจะมีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเริ่มด้วยนะไพ่ Hierophant เป็นไพ่ที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆยิ่งถ้าชาวราศีพิจิกนะมีกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีก็จะยิ่งทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะหรืออานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมามันกำลังนะส่งผลดีให้ชีวิตของคุณ เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะหรืออย่างน้อยๆนะเกาะแห่งความดีของคุณนี่แหละที่จะ ทำให้เวลาที่เจอปัญหาอุปสรรคสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหานั้นๆไปได้นะคะหรือยามที่ชีวิตตกต่ำมันก็จะเหมือนมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันทีนะก็เป็นราศีที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆเทวดาประจำตัวนางฟ้านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือทั้งหลายพร้อมที่จะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ยึดมั่นนะในความถูกต้องยึดมั่นในความดีของเรานะคะใครไม่เห็นคุณค่าไม่เป็นไรนะเราเราเห็นคุณค่าในตัวของเราเองทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อบอกกับชาวราศีพิจิกเรื่องการทำงานนะก็ มีความก้าวหน้าโดดเด่นดีมากๆทำงานอะไรอยู่อาชีพอะไรนะก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือการทำงานกำลังจะส่งผลดีในเรื่องของความก้าวหน้าเติบโตนะเจอปัญหาเรื่องงานก็สามารถเคลียร์จบได้อะไรที่มันท้าทายนะสิ่งที่ยากคุณสามารถจัดการได้ดีนะคะด้วยประสบการณ์การทำงานด้วยความสามารถด้วยศักยภาพของตัวเรานะจะมีผลงานที่โดดเด่นมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยผลักดันหรือเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณก็ได้นะใครที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังความสำเร็จของใครหลายคนนะเบื้องหลังความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่นะคะก็ล้วนแล้วมาจากความสามารถของคุณล้วนๆนะก็มีโอกาสที่จะได้ ทำงานอยู่เบื้องหน้านะหลังจากที่ปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังความสำเร็จมามากมายมันเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้โชว์นะคะผลงานหรือได้อยู่เบื้องหน้าให้มีคนได้รู้จักคุณมากขึ้นก็ได้นะคนจะเด่นจะดังคนจะมีออร่าจะมีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่มันจะกำลังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะ ได้รับผลตอบแทนกลับมาแบบดีเกินคาดดีเกินความคาดหมายหรือเรื่องแย่ๆนะสิ่งไม่ดีต่างๆบางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะบางทีเราชอบคิดไปล่วงหน้าคิดมากคิดในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงมันก็พลอยอ่าเป็นการลดทอนกำลังใจของเราลงได้นะดังนั้นก็ทำอะไรทำเต็มที่อย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตเดี๋ยวมันจะเครียดเปล่าๆนะคะเราโฟกัสนะกับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้ดีที่สุดแล้วอนาคตก็จะดีตามไปด้วยนะคะเป็นราศีที่จะ มีโชคลาภนะจากคนรอบตัวมีโชคลาภจากการเข้าสังคมใหม่ๆได้รู้จักคนที่มีความรู้มีความสามารถหรือรู้จักคนที่มีอำนาจมีบารมีที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ผลักดันคุณได้นะคะนะมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านี้ได้มีโชคลาภจากกัลยาณมิตรที่ดีหรืออาจจะได้เจอคนที่คู่ควรคนที่ดีกับเรานะคนที่ คอย support เราอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเป็นเพื่อนซี้หรือมีหุ้นส่วนที่ดีก็ได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นราศีที่จะได้รับความรักความเมตตานะใครทำดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไปนะก็จะยิ่งทำให้เราเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าการจะทำดีกับใครก็ตามเราอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะทำความดีตอบแทนกลับมาไหม มันความรู้สึกสุขใจเนี่ยมันมันอยู่ที่ใจมากกว่านะคะเขาจะทำดีตอบแทนกลับมาไหมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเราก็ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ดีกว่านะอย่าไปคาดหวังถ้ามันไม่ได้ดั่งหวังเดี๋ยวอาจจะพลอยทำให้เสียกำลังใจก็ได้นะคะก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะสื่อบอกกับคุณ แล้วก็จะมีความยิ่งใหญ่นะคะหรือ มีข่าวดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำนะได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่หรือถ้าชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันอะไรคุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะแข่งอะไรนะก็จะได้ชัยชนะเพียงแต่ว่านะชัยชนะนั้นมันอาจจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะแลกมาด้วยประสบการณ์ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะก็ พยายามนะก็ทำอะไรมุ่งมั่นทำอะไรทำจริงก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะมีเรื่องของบุญบารมีนะหรือวาสนานะคะหนุนนำนำพาโชคชะตาให้คุณประสบความสำเร็จหรือจะมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะเป็นราศีที่จะมีความคิดโดดเด่นนะมีสติปัญญาดีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ที่คุณได้คิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเหมือนพลิกชีวิตของคุณได้นะบางทีคนเราต้นทุนชีวิตอาจจะมีไม่เท่ากันนะคะมีสูงมีต่ำก็แตกต่างกันไปแต่ถ้านะเรามีความคิดมีความพยายามที่มากพอมันจะสามารถพลิกชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้นะดั่งไพ่เมจิเชียนนะคะ จะได้พบพรสวรรค์อะไรใหม่ๆนะที่เกิดขึ้นกับคุณพรสวรรค์ที่มันมาจากการลงมือทำนั่นแหละการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการคิดนอกกรอบหรือการทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้นจะทำให้คุณได้ค้นพบเส้นทางชีวิตที่ใช่เส้นทางชีวิตที่คุณแน่ใจว่าคุณจะมุ่งไปสู่เส้นทางนั้นที่มันจะนำพาให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีมากมายนะเกิดขึ้นข่าวดีที่คุณรอคอยหรือเป็นข่าวดีจากแดนไกลนะข่าวดีในเรื่องของการเงินก็ได้นะหวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้นะคะได้เงินจากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงหรือจากการพูดการสื่อสารการเจรจาหรือการเข้าสังคมนะการที่อาจจะมี connection อะไรดีๆต่อกันนะก็จะทำให้คุณมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นรวมถึงจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการสร้างเงินด้วยนะคะนะเมื่อมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาก็ขอให้น้อมรับนะคะทำให้เต็มที่สุดความสามารถเพราะว่าน้อยคนนักจะได้รับโอกาสดีๆนั้นนะเราก็ต้องอาทำให้เต็มที่สุดความสามารถก็จะนำพาความสำเร็จมาเป็นของคุณได้หรือถ้าใครกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่มีโอกาสทำสำเร็จนะคะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มจากสิ่งที่มันยิ่งใหญ่นะใหญ่เกินอาจจะสร้างความกดดันได้ เราอาจจะเริ่มต้นนะจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ สิ่งเล็กๆในวันนี้นะก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ ความสำ ความสำเร็จเนี่ยมันก็เริ่มต้นนะจากสิ่งเล็กๆเสมอนะคะ ก็ เป็นพลังงานจากไพ่นะที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ รวมถึงหากคุณกำลังตัดสินใจนะในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตัดสินใจเรื่องการทำงานนะ เรื่องการใช้ชีวิตนะ หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะ อย่าใช้อารมณ์หรือในขณะที่เรากำลังโมโหกำลังโกรธอยู่ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรออกไป เพราะเดี๋ยวมันอาจจะ เป็นปัญหานะย้อนกลับมาทำลายเราได้ พยายามตั้งสติให้ดีๆก่อนนะคะ ตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องนะ เราตัดสินใจด้วยความถูกต้องเนี่ยไม่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะ สิ่งที่เราตัดสินใจมันก็ย่อมถูกต้องเสมอ และเราก็จะไม่เสียดายที่เราตัดสินใจในแบบนั้นเลยนะคะ อาจจะตัดสินใจภายใต้ สิ่งที่มันมีอยู่ณขณะนั้นก็ได้นะ ตัดสินใจภายใต้ความกดดันต่างๆ แต่เราก็ คือการตัดสินใจของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่น แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ คุณไม่เดือดร้อน ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดณขณะนั้นแล้วนะคะนะก็เป็นพลังงานนะที่จะส่งเสริมนะคะให้คุณสามารถที่จะมีสติมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆด้วย เรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดถือว่าเป็นข่าวดีนะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะหายโสดได้ จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบหรือได้เจอคนถูกใจจากการเข้าสังคมใหม่ๆก็ได้นะ บางทีอพอเราเอาตัวเองออกไปพบผู้คนมากขึ้นนะ ออกไปเที่ยวบ้าง ออกไป พบปะเพื่อนฝูงบ้าง มันก็จะทำให้เราเหมือนสร้างโอกาสได้เจอคนเพิ่มมากขึ้นนะ ก็จะมีคนเข้ามาสนใจเรา อยากจะพูดคุยทำความรู้จักกับเรามากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะคะนะ การ พบปะผู้คนหรืออาจจะเจอการจากการทำงานด้วยการติดต่อนะ เรื่องของการทำงานเจอหน้ากันบ่อยๆ ก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ คู่ที่อาจจะคบกันมานานแล้วนะคะ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายหรือ ความรักมันดูชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะ บางคู่อาจจะวางแผน มีอนาคตที่ดีร่วมกันวางแผนการเงินนะ วางแผนเรื่องของการทำธุรกิจทำงานนะ หรืออาจจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะ ระหว่างคนสองคนก็ได้นะคะ ก็อะไรที่มัน ไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจนสร้างความมั่นใจนะให้กับคู่รักนะคะก็เป็นช่วงที่คู่รักนะชาวราศีพิจิกจะมีความสุขมากๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ถนอมน้ำใจนะซึ่งกันและกันดูแลใส่ใจกันให้มากๆความรักก็จะมีความสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็หาเวลาไปทำบุญนะทำทานด้วยกันเป็นการได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะจะได้แบบว่ารักกันไปยาวนานต่อไปนะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีพิจิกสำหรับใครที่ อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะช่องกานดาพยากรณ์ฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ